Racing Flat ที่หลายคนคิดถึงนะครับ เจ้าคู่นี้ครับ FuelCell Super Comp Pacer วี ทู จาก New Balance ครับผมวันนี้เรามารีวิวกันนะครับ มาแล้วฮะ นี่คือ Pacer วี ทู นะครับ รองเท้า Racing Flat เป็น Racing Flat ในยุคปัจจุบัน ที่หลายๆคนอาจจะบอกว่าไม่เห็นมันจะบางเลยนะ <laughs> นะอ่ะหมุนตัวดูหนึ่งรอบครับสำหรับคู่นี้ครับ New Balance FuelCell เอส ซี Super Comp เอส ซี มันจะย่อมาจาก Super Comp นะครับ เอส ซี Pacer วี ทู นะครับ หมุนตัวดูหนึ่งรอบหน่อยซิว่าหน้าตาเป็นอย่างไรบ้าง นี่ สวยงามนะครับอ่าละ ดีไซน์ก็จะมาในโทนเฉดเดียวกันหมดเลยครับ เหมือนมี ดี เอ็น เอ เดียวกันนะ ไม่ว่าจะเป็นตระกูลของ เอส ซี Elite นี่หน้าตาประมาณนี้นะครับ จริงๆก็วันนั้นก็เคยหยิบให้เพื่อนๆดูแล้วใช่ไหม แล้วก็มี Trainer วี ทรี นี่ อันนี้ผมชอบนะครับ ชอบมาก ชอบ feel อ่ะ เรียบร้อย หมุนตัวดูแล้วนะ มา ดี เอ็น เอ แบบทรงประมาณนี้หมดเลยนะครับ ยังมีอะไรอีกอะ Rebel Rebel วี โฟร์ ใช่ไหมครับ แล้วก็มี Propel วี ไฟว์ เหมือนกันหมดเลย ตระกูลนี้ ดี เอ็น เอ มาเหมือนกัน อ่ะ ทีนี้เรามาไล่เจาะจุดเด่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ว่า Pacer วี ทู เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เริ่มต้นจากจุดแรกนั่นก็คือ Upper ครับเพื่อนๆครับ Upper โปร่งมาก โล่งมากนะครับ คือเขาเจาะเป็นรูเลยอะเนี่ย เพื่อนๆสังเกตไหม ถ้ามองลึกๆเข้าไปเนี่ยจะเห็นนะ เป็นรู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 เลยนะ ไม่ต้องบอกถึงความบางนะครับ บาง นี่ผมส่องไฟ นี่ผมมองเห็นไฟเลยนะ บางมากครับ ซึ่งถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยกับ Elite เนี่ยนะครับ Elite เนี่ยยังไม่บางขนาดนี้เลย ยังไม่มีเป็นรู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 เลยนะ นี่ แต่เนี้ยเป็นรูหมดเลยนะครับ หน้าผ้าก็จะเป็น Mesh Upper แต่ว่าให้ความบางความเหนียวแข็งแรงชัดเจนนะครับ โอเค ถัดมานะครับ เรื่องของโฟมบ้าง โฟม FuelCell ในตระกูล เอส ซี เนี่ย Super Comp เนี่ยนะครับ สาม ตัว เอา Super Comp อย่างเดียวนะ สาม ตัวเนี่ยนะครับ เอส ซี Elite กับ เอส ซี Pacer ในมือผม เอส ซี Pacer วี ทู กับ เอส ซี Elite วี โฟร์ เนี่ย โฟม FuelCell จะเป็น พี อี บี เอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือขึ้นขึ้นโดยวัสดุ พี อี บี เอ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะส่วนของ เอส ซี Trainer วี สาม เนี่ย จะเป็นงานผสมผสานนะครับ ผสมมี พี อี บี เอ ผสมเข้าไปด้วย ก็จะไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับตัว เอส ซี Elite วี โฟร์ อ่า นะ แล้วก็เติมด้วยนี่ Energy Arc นะครับ แผ่นคาร์บอน Energy Arc ทรงโค้งนะ ซึ่งถ้าดูจากที่ผมเปิดกล่องไปรอบที่แล้วอะพอผมดูจากดีไซน์ข้างในแล้วมันไม่ได้โค้งเหมือนรุ่นที่ผ่านๆมา มันโค้งแบบมีมีลอนนิดนึงเออมีลอนนิดนึง อาจจะมีการปรับดีไซน์ของตัว Energy Arc ใหม่นะครับ โอเคนะครับ ถัดมาก็ outsole outsole ก็จะมีแค่นี้เอง ด้านหน้า แล้วก็จุดท้าย สอง จุดตรงนี้แบบนี้นะฮะ ตรงกลางตรงนี้ไม่มี outsole ก็ตรงนี้ก็จะลดน้ำหนักลงก็ตัดทอนออกไปเลยนะครับ ก็เหลือแค่บริเวณด้านหน้าแล้วก็ด้านตรงส้นเท้า สอง จุดเท่านั้นเองครับอ่ะอันนี้ก็เป็นจุดเด่นนะครับของ เอส ซี Pacer วี ทู ครับเพื่อนๆครับ มาไล่อีกสักนิดนึง ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะครับ บาง แล้วก็ไม่ติดกับบริเวณ upper จะไปติดกับ upper ที่บริเวณด้านหน้าตรงนี้เท่านั้นนะฮะ นี่ครับ แล้วก็มีส้นเท้าตรงนี้ก็มีโครงพอสมควร โครงแข็งพอสมควรไม่ได้แข็งมาก แต่ก็พอมีนะก็ยังพอกดลงนะครับแหมผมจับเนื้อโฟมนี่มันพอเป็น พี อี บี เอ นี่มันก็นุ่มนิ่มไปหมดเลยนะเออโอเคนะครับอ่ามา ทีนี้ถ้ามาเทียบกันหน่อยระหว่าง สอง คู่นี้หลายๆคนบอกว่าเอออยากให้เทียบกันนิดนึง ระหว่าง Pacer วี ทู กับ Elite วี โฟร์ เอส ซี Elite วี โฟร์ นะครับว่าไอ้สองคู่นี้มันต่างกันยังไงบ้าง คือมันราคาเนี่ยนะครับเท่ากันเลยนะเพื่อนๆครับ แปดพันเก้าร้อย บาทเท่ากัน เป็นรองเท้าตัวท็อปของ New Balance ทั้งคู่นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่าสิ่งที่ต่างเลยนั่นก็คือเรื่องของความสูง ความสูงของรองเท้าทั้งสองคู่เนี่ยโฟมมันมีขนาดที่แตกต่างกันนะครับ เอส ซี Pacer วี ทู เนี่ยส้นเท้า สามสิบห้า หน้าเท้าสูงอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ครับ drop อยู่ที่ แปด นะครับ ในขณะที่ เอส ซี Elite วี โฟร์ นี่ส้นเท้าสูง สี่สิบ หน้าเท้าสูง สามสิบหก drop สี่ นะครับ ก็ drop ต่างกันด้วย drop สี่ กับคู่นี้ drop แปด นะครับ แล้วก็ส้นเท้าก็ต่างกัน ความหนาของโฟมก็เห็นชัดเจนแหละเพื่อนๆต่างกันจริงๆนะ เอส ซี Pacer วี ทู เนี่ยน้ำหนักคู่นี้อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัมในขนาด สิบ ยู เอส นะครับ ในขณะที่ เอส ซี Elite วี โฟร์ เนี่ย สองร้อยห้าสิบแปด กรัม โอ้ก็หนักต่างกันประมาณ สามสิบ กว่ากรัมแล้วนะ อืม เกือบ สี่สิบ อ่ะ สองร้อยยี่สิบ กับสองร้อยห้าสิบแปด อ่ะ สามสิบแปด กรัมนะครับ น้ำหนักก็ต่างกันนะครับ อันนี้คือจุดที่แตกต่างแหละ ส่วนเรื่อง feeling ความต่างของ สอง คู่นี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวผมเทียบให้ตอนที่ใส่ลงภาคสนาม เอาคู่นี้ไปทดสอบ แล้วก็จะเอาข้างนี้ไปด้วย เอาไปข้างเดียวพอแล้วกันเนอะ เอาไปทดสอบด้วยนะครับ ว่าพอใส่สองข้างแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับเนี่ย เรียบร้อยผ่านกันไปนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า New Balance Fuel Cell Super Comp Pacer วี สอง ครับเพื่อนๆครับ Feeling ที่ได้จากตัวโฟมนะครับชัดเจนมากว่าการตอบสนองนั้นดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับมันเป็นโฟมที่ใส่ พี อี บี เอ วัสดุ พี อี บี เอ ที่เน้นเรื่องการตอบสนองดีอยู่แล้วนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มทั้งแผ่นเหมือน Fuel Cell Super Comp Elite วี โฟร์ แต่แค่ปรับ drop ลงมานะครับเพราะฉะนั้น Feel Ground Contact การสัมผัสพื้นเนี่ยเพื่อนๆจะได้เต็มๆนะจากรุ่นนี้ Pacer นะครับแล้วก็น้ำหนักที่ลดลงไปนะฮะอันนี้ผมใส่ลองซ้อมแล้วประมาณสักสิบโลยี่สิบโลเนี่ยทำให้เห็นความชัดเจนของคู่นี้เลยครับว่ามันเป็นรองเท้าที่ใช้ในการแข่งขันโฟกัสไปที่ระยะสั้นแต่แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นรองเท้าทำความเร็วมันเป็นรองเท้า racing ที่สามารถใส่ได้ยาวถึงระยะมาราธอนแบบสบายๆมันเป็นสองสายที่ถูกแบ่งออกมาครับเพื่อนๆครับ Elite เนี่ยถ้าใครอยากได้รองเท้าที่ นุ่ม support ดีหน่อยนะครับแล้วก็ทำความเร็วได้มีการตอบสนองจังหวะที่เราลงเท้าโฟมมันมีตัวช่วยคาร์บอน Energy Arc ช่วยส่งแรงสะท้อนกลับแต่มีการ support ที่เยอะใส่วิ่งมาราธอนได้แบบสบายๆเนี่ยตัว Elite วี โฟร์ เนี่ยตอบโจทย์แต่ในคู่นี้นะครับ Pacer วี ทู มันพื้นบางกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยการตอบสนองมันชัดเจนกว่าเยอะนะครับมันเห็นได้ชัดกว่าเพราะว่ามันไม่มีเนื้อโฟมที่หนาไงถามว่ามันวิ่งได้ถึงฟูลมาราธอนไหมผมคิดว่าคู่นี้ไปได้ไปได้เลยแล้วก็จังหวะที่อยากทำความเร็ว Pacer วี สอง จะมีภาษีที่ดีกว่าเพราะว่าพื้นมันบางมันตอบสนองดีมันตอบสนองไวเพื่อนๆเวลาที่กดลงปุ๊บเนี่ยจังหวะมันตอบสนองกลับมันเด้งกลับเนี่ยมันมันมาเร็วกว่านะครับแล้วก็น้ำหนักตัวที่เบากว่าด้วยนะนี่รีวิวเหมือนเปรียบเทียบไปนะระหว่างสองรุ่นนะครับ เอ่อเพราะจริงๆแล้วผมว่ามันต้องเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้แหละระหว่าง Elite วี สี่ อี โฟร์ กับ Pacer วี ทู ราคาเท่ากันนะครับเป็น ชุดโฟมเป็น พี อี บี เอ Fuel Cell ที่ใช้ พี อี บี เอ เหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มี Energy Arc ที่เป็นแผ่นคาร์บอนเหมือนกันต่างกันที่ขนาดของตัวโฟมมันเลยต้องมาเปรียบเทียบไงว่าสองคู่นี้เนี่ยมันต่างกันยังไงมันใช้ยังไงมันใครที่วิ่งสายไหนจะเหมาะกับรุ่นไหนของ Fuel Cell Super Comp ที่เป็นตัว Racing ตัวคู่นี้นะครับโอเคทีนี้ย้อนกลับไปที่เรื่องการสวมใส่บ้าง เราข้ามมาถึงตัวโฟมมันแล้วอยากอธิบายตัวโฟมว่าโฟมเป็นยังไงใน Pacer วี สอง ก็ยังเป็น New Balance แหละ New Balance ก็ผมว่ามาตรฐานเขาวางมาดีคือใส่สบายใส่ง่ายนะครับติดนิดเดียวคือผมใส่แล้วรู้สึกว่าคือผมร้อยเชือกถึง Runner Loop เพื่อจะให้มันกระชับได้พอดีนะครับให้มันกระชับติดเท้าเนี่ยปรากฏว่าเชือกมันสั้นไปนิดนึงนะครับก็เลยต้องมานั่งไล่เชือกกันใหม่นะอันนิดเดียวจริงๆเลยคือเชือกมันสั้นไปนิดนึงนะครับพอมันใส่เชือกถึง Runner Loop แล้วเหลือเชือกในการ มัดปมเนี่ยมันน้อยเกินไปหน่อยนะครับ แต่โดยรวมทั้งหมดเนี่ยหน้าเท้ากว้างนะครับ ใส่สบายขยับนิ้วเท้าได้อิสระผมใส่ตรงไซส์นะครับ สิบ ยู เอส คู่นี้ก็ สิบ ยู เอส เช่นเดียวกัน ใส่ได้สบาย ขยับนิ้วเท้าได้อิสระไม่มีปัญหา กลางเท้ายืนได้เต็มๆนะครับ ยืนเต็มไม่มีความรู้สึกดันอุ้งเท้านะ เหมือนที่เคยเจอใน Label วี โฟร์ เนี่ยความรู้สึกดันอุ้งเท้าตรงนั้นเนี่ยไม่มีนะครับบนพื้นของ Pacer วี ทู เนี่ยไม่มีนะครับ แล้วก็ส้นเท้าจังหวะที่เราวิ่งกระชับติดเท้าดีตลอดทางไม่มีปัญหาเลยสำหรับ Pacer วี ทู คู่นี้ครับ เดี๋ยวเราจะลองไปเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Pacer วี ทู กับ Elite วี โฟร์ ผมใส่คนละข้างแล้วจะเป็นยังไงบ้างไปไปฟังกัน โอเคนะครับ มาตอนนี้ใส่สองข้างนะครับ คนละข้างคนละรุ่นกันนะครับ เท้าซ้ายผมใส่ Super Comp Elite วี โฟร์ นะครับ ส่วนเท้าขวาใส่ Super Comp Pacer วี ทู ครับเพื่อนๆครับ Feeling การสวมใส่ไม่ต่างกันนะครับ หน้าเท้ากว้างขยับนิ้วเท้าได้อิสระนะครับ อาจจะไม่ได้กว้างมาก แต่ก็ถือว่าขยับนิ้วเท้าสบายอะนะ แล้วก็อุ้งเท้ายืนได้เต็มๆทั้งคู่นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ส้นเท้าเวลาวิ่งจังหวะการวิ่งกระชับติดเท้าดีนะครับ ไปกับเราตลอดทาง ผมใส่ตรงไซส์ทั้งสองข้างนะสองรุ่นนี้ผมใส่ไซส์เท่ากันนั่นก็คือ สิบ ยู เอส นะครับ เรื่องของน้ำหนักที่บอกไปแล้วเนอะต่างกันประมาณเกือบเกือบสี่สิบ กรัมนะครับเอ่อ Elite วี โฟร์ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบแปด ในขนาด สิบ ยู เอส ส่วนของ Pacer เนี่ยประมาณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ ในจังหวะที่ตอนวิ่งเนี่ยถามว่ารู้สึกขนาดนั้นไหมว่ามันห่างกันเกือบ สี่สิบ เนี่ยไม่ได้รู้สึกมากขนาดนั้นนะครับ ไม่ได้รู้สึกมาก ผมรู้สึกว่าตัวของโฟมใน Elite วี โฟร์ เนี่ยมันจะ firm กว่านิดนึง firm กว่าของตัว Pacer วี ทู นิดนึงนะครับ อาจจะเพราะว่าปริมาณโฟมที่มากกว่าด้วยแหละ เพราะว่าตัวของ Elite วี โฟร์ เนี่ยส้นเท้าเนี่ยสูง สี่สิบ เลยนะ แต่ของ Pacer วี ทู เนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า นะครับ ปริมาณโฟมที่มากกว่ามันทำให้รู้สึกว่าโฟมมันเลยมีความหนาแน่นมากกว่าหน่อยครับ แต่จังหวะในการตอบสนองกลับเนี่ยยังไงผมคิดว่าตัวของ Pacer เนี่ยมันมันชัดกว่ามันง่ายกว่า ง่ายในการตอบสนองมากกว่า คือเหมือนจังหวะที่เราจะพยายามกดเพื่อเร่งทำความเร็วเนี่ยให้มันไปได้กระชากให้มันไปได้ไวขึ้นเนี่ยตัว Pacer เนี่ยตอบโจทย์กว่านะครับ ส่วนของ Elite วี โฟร์ เนี่ยมันได้ feel แบบวิ่งไปไปเรื่อยๆอ่ะนะมันตอบสนองดีนะครับ แต่มันก็จะไปแบบเรื่อยๆ ไม่ได้เน้นแบบกระชากให้มันกระโชกโฮกฮากมากนัก ก็ feeling ประมาณนี้แหละ อย่างที่ผมเล่าให้เพื่อนๆฟังไปว่ามันเป็น Racing สอง คู่ตัวท็อปที่มาคนละสายนะสายหนึ่งก็คือเน้นวิ่งแบบการ support มากหน่อย มีการตอบสนองนะครับ แล้วก็ วิ่งในระยะที่ยาวนะครับก็คือ Elite วี โฟร์ ส่วนของ Pacer เนี่ยอาจจะเหมาะกับระยะที่สั้นลงมาหน่อยนะครับห้าโล สิบ โล ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ยแต่จริงๆผมว่ามันไปถึง สี่สิบสอง ได้ แต่คิดว่ามันจะเหมาะกับระยะสั้นระยะกลางมากกว่าเพราะว่า อาจจะคนที่ลงแข่งในระยะนี้อาจจะมีการทำความเร็วเร่งความเร็วกระชากบ้างในบางช่วงบางเวลายังไงผมอยากฟังความคิดเห็นของเพื่อนๆนะครับว่าชอบรองเท้ารุ่นไหนมากกว่ากันนะระหว่าง เอส ซี Elite วี โฟร์ หรือ เอส ซี Pacer วี ทู ครับ คะแนนกลับมาที่สตูดิโอครับผมครับเพื่อนๆครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้าพูดถึงรองเท้าที่เป็น Racing Flat นะจริงๆผมผมก็ลืมเล่าอดีตการไปก่อนนะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นยังไงนะครับ Racing Flat ของ New Balance เนี่ย ผมอ่ะเคยมีโอกาสลองหลายรุ่นเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ วี ซิก ใครจำได้บ้างไหม หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ วี ซิก เออเคยลองไว้เมื่อประมาณปี สองพันสิบเก้า ครับโหย้อนกลับไปเกือบห้าปีแล้วนะ สองพันสิบเก้า ยังมียังมีอยู่ในโพสต์อยู่ในเพจอยู่เลยว่าเราเคยรีวิวไว้แล้วนะครับเป็น หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ วี ซิก นิวยอร์กมาราธอนอืมขึ้นภาพไปดูขึ้นภาพไปดู เป็นรองเท้า Racing Flat นะครับสมัยก่อน New Balance เอ่อแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่ง New Balance ถ้าผมจำไม่ผิดชื่อว่า Hanso S Hanso มี Hanso ด้วยนะ Hanso ที่เป็นนินจา เคยรีวิวไว้ในเพจเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นบางเหมือนกันหมดเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ย New Balance เขาก็จะมีตระกูลพื้นบางแบบเนี้ย นะออกมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับแล้วก็มีขายในบ้านเราด้วยนะครับและหลังจากนั้นผ่านมา เริ่มเข้าสู่ช่วงที่มีการเปลี่ยนเป็นตระกูล เอส ซี Super Comp เนี่ย Fuel Cell Super Comp เนี่ยเข้ามานะครับไอ้ตระกูลนั้นหายหมดเลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย ไม่ไม่เห็นอีกแล้วนะครับแล้วก็พวก Hanso ก็หายไปนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะกลายเป็น เอส ซี ที่ต่ำที่สุดเลยนะนั่นก็คือ เอส ซี Pacer เนี่ยไอตัวคู่นี้แหละ เอส ซี Pacer มันจะมี เอส ซี Pacer วี วัน ก่อนหน้านี้นะที่บางเหมือนกันนะครับแล้วก็มาเป็นรุ่นนี้ เอส ซี Pacer วี ทู แต่ผมดันไปเจอข้อมูลไป พยายามหาข้อมูลเนี่ยไปเจอค้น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 แล้วก็ไปเจออีกรุ่นหนึ่งครับเพื่อนๆครับ Fuel Cell มันสะกดว่า P V I S E Fuel Cell P V I S E วี วัน อันนี้ผม เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนว่าเขาจะเข้าไทยไหม P ไหมหรืออ่าน P ไว หรืออ่านอะไรไม่รู้เนี่ยอ่านไม่ออก ก็มา ดี เอ็น เอ โทนเดียวกันเลยนะแต่ก็ไม่มั่นใจว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับแล้วก็ เท่าที่หาข้อมูลเนี่ยรุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวซ้อมที่พื้นบาง น่าจะเอามาจับคู่กับคู่นี้นะ เนี่ย เพราะว่าถ้าการจับคู่ซ้อมกับคู่แข่งนะครับ ถ้าพูดถึงการจับคู่เนี่ย เอส ซี Trainer วี ทรี เนี่ยจะถูกจับคู่กับ เอส ซี Elite วี โฟร์ เพราะว่าพื้นหนาเหมือนกันใช่ไหมครับ Feeling เนี่ยมาใกล้ๆกันเลย ผมลองละใกล้ๆกันมากเลย จับคู่มาได้ถูกมากได้แมทช์มาก ส่วนคู่นี้เนี่ย ไอ้คันจะเอามาจับคู่กันมันก็ไม่น่าจะใช่นะเออผมว่าไอ้ตระกูลนั่นแหละ P-Vice นั่นแหละที่มันเอออ่านอ่าน P-Vice แล้วกันนะ P-Vice P-Vice นั่นแหละ น่าจะมาคู่กับ คู่นี้ Pacer วี ทู นะครับโอเคก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีโอกาส หรือหาได้ จะลองดู นะครับ แต่ยังไม่สัญญานะ <laughs> ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับสำหรับ เอส ซี Pacer วี ทู ครับ ส้นเท้าสูง สามสิบห้า นะครับมิลลิเมตร หน้าเท้าสูง ยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร drop อยู่ที่ แปด นะครับ น้ำหนักคู่นี้ สิบ ยู เอส อยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กรัม ราคาขายอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทครับ และเพื่อนๆนะครับที่สนใจ Pacer วี ทู วันนี้แนะนำให้เข้าไปที่ร้าน New Balance Store ก็ได้นะครับ อย่างสาขาที่ผมไปเนี่ยก็จะมีครบเลยที่ M Sphere นะครับ จะมีครบทุกรุ่นให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้ทดสอบได้ทดลองสวมใส่ดูนะครับ ลองเดินลองเหยียบในร้านดูวิ่งจ็อกกิ้งในร้านก็ได้แหละ นะอยากรู้ว่า feeling แต่ละตัวเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เรียนเชิญไปที่ร้านนะครับ มีแน่นอนแล้วก็มีตัว Balos ด้วย M Sphere จะมี Balos ด้วยนะครับ รีวิวไปก่อนหน้านี้นะ Balos นะครับ แล้วก็คู่นี้ก็จะมีด้วยเช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับเพื่อนๆครับก่อนจากกันไปในคลิปนี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับ New Balance FuelCell Super Comp Pacer วี ทู ครับเพื่อนๆครับ ใครเคยมีโอกาสใส่ Pacer วี วัน ช่วยคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคิดเห็นอย่างไรกับรุ่นนี้ จะไปต่อกันไหมหรืออย่างไรนะครับ หรือใครที่มีโอกาสได้ลองแล้ว Pacer วี ทู ได้ลองแล้วนะครับ คิดเห็นอย่างไรช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หรือใครยังไม่เคยลองเลย แต่ได้มีโอกาสลองคู่นี้แล้ว นี่ Elite วี โฟร์ นี่ลองแล้วนะครับ อยากรู้ว่าพอเห็น Pacer วี ทู แล้วเนี่ย คิดอย่างไรบ้างบ้างครับ อยากจะเปลี่ยนใจมาสายเป็น Racing Flat นิด ๆ แบบนี้บ้างไหมนะครับ ช่วยคอมเมนต์บอกกันด้วยนะกันนะครับ อยากรู้จริง ๆ ครับผมโอเคและสุดท้ายไม่มีรองเท้าคู่ไหนที่ดีที่สุดนะครับ รวมไปถึงคู่นี้ด้วย แต่จะมีรองเท้าที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย